สวัสดีครับ สวัสดี แซมซายครับ สวัสดีมิตรรักคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้านะครับ หรือวงแหวน ฝั่งตะวันออกนะครับ วงแหวนหมายเลขเก้านะครับ มอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า นะครับ ผมกำลังมุ่งหน้าไปทาง บางนานะครับ โดยเดินทางมาจากบางปะอินครับ มาเจอลมพายุ นะครับ ลมฝน ลมพายุ พายุฤดูร้อนครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่สี่นะครับ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลมแรงมากๆครับ ลมแรงมากๆ ดูสังเกตดูจากต้นไม้ด้านซ้ายมือนะครับ โอ้โห ลมแรง น่ากลัวครับ ถ่ายมาให้ได้รับชมกันครับว่า ความน่ากลัวของ พายุฤดูร้อนมันขนาดไหนครับ ลมแรงมากครับ นะฮะสังเกตดูครับเมฆฝน ฝนไม่เท่าไหร่ครับ แต่ลมนี่แรงมากครับ ลมแรงมากๆเลย ฟังเสียงลมนะครับ ที่ได้ยินนะเสียงลมนะครับ ผสมกับเสียงเครื่องยนต์ น่ากลัวมากครับ ช่วงนี้ก็ จะมีพายุฤดูร้อนนะครับ พัดเข้าประเทศไทยนะฮะ ก็ ฝาก ให้เพื่อนๆระวังนะครับ น่ากลัวมากครับ ลม แรงมากๆครับ ลมแรงมากๆ นี่อยู่ช่วงกมที่ สามสิบสี่ นะครับ ช่วงกมที่ สามสิบสี่ มุ่งหน้าไปทางบางนานะครับ มุ่งหน้าไปทางรามอินทราบางนา มีนบุรีนะครับ เส้นนี้ ลมแรงมากครับ บางพื้นที่ก็ได้ข่าวว่าลมพายุพัดพาบ้านเรือนนะครับ หลังคาบ้านเรือนเสียหายก็มีนะฮะ วันสองวันนี้ก็อากาศร้อนมากๆนะครับ พอมีพายุเข้าก็จะเป็นพายุฤดูร้อนอย่างนี้แหละครับ น่ากลัวนะครับ พายุฤดูร้อนมันก็จะมีลมกระโชกแรง นะครับ เมฆฝนกำลังพัดพาจากทิศตะวันออกนะครับ เข้าไปทาง จากมีนบุรีครับ เข้ามาทาง คันนายาวไปทางดอนเมืองไปทาง ข้างในตัวกรุงเทพนะครับ ดูจากทิศทางลมนะครับ ต้องขออภัยนะบางช่วงก็ เม็ดฝน อาจจะบัง ทัศนวิสัยในการมองนะครับอันนี้ถ่ายอยู่บนรถครับ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ บ่ายโมงตรงครับตอนนี้ น่ากลัวนะครับ อาจจะสั่นๆนิดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับพอดีมาเจอ ไม่คาดว่าจะเจอด้วยครับเจอก็เลยถ่ายมาให้ได้รับชมครับ ส่วนมากจะลมมากกว่าฝนนะครับ ฝนลงเม็ดนิดเดียวนะครับ มีพื้นที่ไหน ที่ ได้รับผลกระทบบ้างนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับกับทางช่องสวัสดีแซมซายครับ วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะฮะโดยปกติแล้วก็จะพาชมหนังกลางแปลงครับ วันสองวันนี้งานยุ่งมากๆครับเลยไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ไหนเลย ต้องต้องไว้คลิปต่อๆไปนะครับมีโอกาสถ่ายแน่ๆแล้วฮะ เพราะเป็นคนชอบหนังชอบฟังเพลง ชอบเครื่องเสียง อยู่แล้วนะครับ ลมก็จะแรงนะครับ รถก็ จะติด หน่อยนะครับเพราะว่าไม่กล้าใช้ความเร็วกันมากครับ ฝนกำลังฝนตกถนนลื่นนะครับฝนตกใหม่ด้วย อาจจะลื่นก็ โปรดใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมถึงกมที่สามสิบเจ็ดนะครับประมาณ สี่ห้า กิโลครับที่เจอฝนมานะครับ ฝนตกลมแรงนี้ครับ เส้นมอเตอร์เวย์สายเก้านะครับ เหมือนกับว่าเมฆก็จะพัดผ่านไปเร็วมากครับเพราะว่าลมมันแรงครับ ก็ได้รับ ฝนไม่เท่าไหร่นะครับ เม็ดฝนก็ลงมาไม่เท่าไหร่ ก็หวังว่าจะพอคลายความร้อนได้บ้างครับแต่ว่าลมมันจะแรงเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ลมแรงมากครับแรงถึงแรงมาก นะครับ น่ากลัวครับถ้าเป็นลมแบบนี้ ลมแบบนี้ก็จะน่ากลัวหน่อยๆ ผมก็จะเดินทางออกไปทาง มีนบุรีหลักสี่นะครับอีกสองกิโลข้างหน้านี่ครับทางออก เจอพายุลมแรงครับเลยผ่า เลยได้ถ่ายมาให้มิตรรักคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับว่า ทางพื้นที่มีนบุรี คันนายาว เขตคลองสามวาฝั่งนี้ครับ สายไหมก็น่าจะโดนนะครับ ผมก็น่าจะมุ่งไปทางลาดพร้าว จตุจักรหรือเปล่าครับโดยประมาณนะฮะ ไม่ได้ดูเรดาร์ ครับ ไม่ได้ดูเรดาร์ฝน ลมแรงครับสังเกตดูลมมันแรงมากๆครับต้นไม้ ฝั่งซ้ายมือ ผมก็จะออกด้านซ้ายนะครับมีนบุรีหลักสี่นะครับ ตรงไปก็จะเป็นศรีนครินทร์บางนาแล้วก็ไปชลบุรีได้นะครับเป็นทาง เส้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานข้ามถนนคูบอนนะครับ ก็ลมแรงพอสมควรนะครับ ก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามรับชมครับเป็นคลิป ถ่ายมาฝากให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ลมแรงครับว่ากำลังจะจากไปหน่อยแต่ถ่ายให้ชมอีกนิดนึงนะฮะ <laughs> ผมก็จะใช้ทางออกตรง เอ หก เนี่ยครับก็ไม่ใช่ครับ หก เอ ครับ รามอินทรา มีนบุรีหลักสี่นะครับออกซ้ายนะครับ ตรงไปก็เสรีไทยได้ครับถนนเสรีไทย บางนาศรีนครินทร์ครับตรงไป ช่วงนี้ ลมแรงครับฝนแรงอยู่ครับช่วงนี้กมที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ลมแรงครับ ขอบคุณมิตรรักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ คลิปหน้า ค่อยพบกันอีกทีนะครับไว้พบกันใหม่ครับกับหนังกลางแปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ